ครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาทำเมนูก้อยเนื้อนะครับ อันดับแรกเขาเตรียมเนื้อไว้นะครับหั่นเนื้อเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็มาสับครับสับละเอียดแล้วก็ใส่เลือดลงไปครับนี่เลือดแล้วก็สับรวมกันครับ สับให้ละเอียดนะ มันจะได้กินได้ง่ายขึ้นนะครับ พอสับละเอียดได้ที่นะครับ ใส่ใส่หม้อแล้วก็เลือดเลือดที่มันเป็นน้ำก็ใส่ลงไปอีกครับแล้วก็คนผสมให้เข้ากันครับ เพื่อเนื้อมันจะได้สีแดงๆครับที่ทำแบบนี้นะ เลือดมันจะเข้าไปผสมกับเนื้อแล้วเนื้อมันออกมาสีแดงน่ากินครับ สีเนื้อมันจะไม่ซีดนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ วิธีทำเลยครับบัดนี้อันดับแรกใส่พริกป่นครับพริกป่นพริกผงเนาะข้าวคั่วครับ ผงชูรสครับ น้ำปลาครับ มะนาวครับ วันนี้ผมก้อยใส่มะนาวนะไม่ใส่ดีครับใส่มะนาวแทน เสร็จเรียบร้อยคนครับคนให้มันเข้าเครื่องเขานั่นกันนะ พอมันเข้าเครื่องเสร็จเรียบร้อยนี่ครับพอเข้าเครื่องเสร็จเรียบร้อยเราใส่ผักลงไปครับแล้วก็คนอีกรอบนึงครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ก้อยเนื้อนะครับนะ ก้อยเนื้อหรือก้อยมะนาวเหมือนกันนะครับนะ มื้อนี้เน้นเปรี้ยวนะไม่ได้เน้นขมนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วตักใส่จานมาได้ครับกินข้าวนำกันครับก้อยเนื้อครับมื้อนี้แซ่บอีหลีสิบอกให้กราบสวัสดีนะครับพบกับผมมิลช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก้อยเนื้อครับ ก้อยเนื้อก้อยเหนียวนะนี่ก็เป็นเอออ่าอุ๊ขี่เพี้ยนะครับนะ เมนูเมนูหนึ่งอุ๊ขี่เพี้ยนะผมว่าที่ร้านอาหารควรจะมีทำมีประดับร้านไว้นะครับนะ มันก็สิรสชาติขมๆเนี่ยเพราะว่าใส่ขี้เพี้ยที่เป็นน้ำขี้เพี้ยนะครับนะต้มสุกแล้ว มันก็สิเรียกแมงวันได้อย่างดีเลยต้มขี้เพี้ยนี่นะว่าแมงวันได้กินโอ้มันมากๆอืมแมงวันหลายแท้มันได้กินขี้เพี้ยอันนี้คือลาบลาบเหนียวนะแบบฟักนะอืมอืมกินข้าวนำกันครับแมงวันบ่ต้องห่วงเฉพาะลาบบ่ทำได้ได้กินขี้เพี้ยนี่มันมาเลยอะแมงวันนี่ลาบใส่บักนาวครับมื้อนี้อืมอืม แซ่บขนาด สุดยอด นี่ครับ จะกินก็แวะมาบ้านผมได้นะครับ บ้านเจ้าวุฒิอยู่ กระปางนะครับ อืม อืม ลาบส้มแต่ว่าต้มขม อ้อคลิปนี้ก็สิเว้าเรื่องหนึ่งอ่าเปิดประเด็นด้วยการ การเป็นหนี้นะครับนะการเป็นหนี้เพื่อน มันจะเสียเพื่อนมันจะเสียเพื่อนเพราะการเป็นหนี้นะครับนะบอกให้อย่าให้เงินมาเกี่ยวของระหว่างกับความเป็นเพื่อนมันสิสิเสียไปนะครับนะ เห็นแล้วสงสาร บ่รู้สิว่าจั่งใด หลายคนเวลาไปยืมเขานะ ทั้งกราบทั้งไหว้ ทั้งนบทั้งนอบ เวลาไปยืมเขา บัดยามใช้หนี้บัดนี้ ว้า ปานพระราชา เห็นหน้าก็บ่ถาม บ่ดีนะพะนะ เอาความทุกข์เจ้าของไปโยนใส่เพื่อนมันบ่ดี คันบ่มีบ่คิดว่าบ่มีปัญญาใช้ก็อย่าไปยืมเขานะครับนะ เขาอาจสิปล่อยดอกโหด ปล่อยดอกแพงนั่นก็เป็นเรื่องของเขานะเงินเขาเนาะ ก่อนไปยืมเขาก็บอกได้ว่าดอกละเท่านั้นเท่านี้เขาบอกได้ล่ะ แล้วพอไปตอนไปยืมบ่มีปัญหาพอตอนใช้หนี้มีปัญหาโอ๊ยดอกแพงโพดดอกแพงโพดตอนไปยืมคือเขาก็บอกอยู่แล้วนะว่าดอกเท่านั้นเท่านี้ พวกนี้บ่มีความละอาย เฮานี่นะเวลาเป็นหนี้คนนี่นะ ย้านแต่เขาทวง ย้านแต่เขาทวงย้านแต่เขาถามอายจั่งวะ รู้อยู่มันจำเป็นจั่งได้ไปเป็นหนี้อะ แต่ก็ควรเมื่อครบกำหนดก็ควรจ่ายให้เขา หรือบ่มีจ่ายก็ไปบอกเขา เขาบ่ได้ฆ่าบ่ได้แกล้งดอกเนาะ บ่มีจ่ายก็ได้ บ่มีต้นคืนเขาก็จ่ายแต่ดอกเขาก็ยังดีนะครับนะ เว้าให้ฟัง ค่าคนฟัง สองพัน สามพัน คนที่เบิ่งคลิปผม อาจสิคิดได้ก็นะครับ ไป เว้ากับเขาเว้ากับเจ้าหนี้เขา เพราะเงินเขาเนาะ เขาซั่วสิหาได้มาคือกันนะครับนะ มันสิมาใช้ฟรีฟรีมันก็บ่ได้นะ บ่มีก็ไปเว้ากับเขา จ่ายแต่ดอกเขาก่อนก็ได้นะ บ่หยังดอกสงสารเขา สงสารเจ้าหนี้ มานั่งปรับทุกข์ให้ฟังเว้าให้ฟัง โอ้ย จักสิช่วยจั่งใดเนาะ ยิ่งทุกมื้อนี้การพนันมันหลาย การพนันออนไลน์มันหลาย ห้าสิบบาทร้อยหนึ่งก็เอายังวะ บางคนบ่คิดนะห้าสิบบาทร้อยหนึ่งนี่นะ มันคิดว่าเราให้ฟรี <laughs> แต่เขาก็เบิ่งอยู่แหละว่าว่ามันสิมีคืน มีคืน มันสิคืนบ่ แต่บ่คืนก็บ่เป็นหยัง เงินแค่นั้นนะ แต่เพื่อซื้อใจคนนะ รอบหลังก็สิได้บ่ต้องให้อีก คันไปกินข้าวบ่มีเงินกินข้าวนี่ ผมบอกเลยน้องๆผม คันหิวข้าวนี่มึงไปเลย ไปร้านค้าเลย บอกเซ็นลงบัญชีพี่ไว้ เดี๋ยวไปจ่ายเอง แต่คันมายืมเงินห้าสิบบาทร้อยหนึ่งเพื่อไปไปไปเล่นการพนัน ผมบ่ให้นะครับ อันที่ไปฆ่ากันปล้นร้านทอง ปล้นชิงวิ่งราวกันย้อนการพนันนี่แหละครับนะ มันจนตัวเลยเด้บ่สิไปหาเงินใส่มาคืนเขา มีทางเดียวคือไปปล้นถูกไหม แต่ไปปล้นก็บ่รอด เห็นบ่รอดจากรายดอก ปล้นร้านทองนะ โดนจับทุกราย บ่ได้ค้านกัน โดนจับทุกรายบ่รอดจักคน ข้าวเหนียวติดมือ ว่าลาบน้อยเดียวนึงกินบ่เบิดเห็นบ่ มันได้หลายอีหลีถ้าเราเฮ็ดกินเองจั่งซี้แหละมันได้หลายกินอิ่ม โอเคนะครับ อันนี้ก็บ่ได้ทิ้งเด้ไว้กินตอนแลงอีกก็ได้เด้นะ โอเคนะครับ สุดท้ายนี้ต้องจากไปแล้วขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณใจคำพูดใดบ่ถือหูบ่ไพเราะก็ต้องขอโทษขออภัยไปตรงนี้นะครับนะ พบกันใหม่คลิปหน้าด้วยครับขอบคุณครับ